วัสดีครับมาต่อกันนะครับผมดาวราหูนะครับผมของชาวลัคนาเมถุนนะครับเกริ่นนำไปแล้วในราศีพฤษภนะครับก็อาจจะไปดูตำแหน่งที่ราศีพฤษภหรือราศีเมษอีกทีหนึ่งนะครับมีคนคอมเมนต์เข้ามานิดหนึ่งเมื่อกี้ระหว่างฟังอยู่ก็ <coughs> โอ้ยมีคอมเมนต์เข้ามา พูดอะไรไม่รู้สเปะสปะคนอยากดูดวงมาดูช่องนี้แล้วเซ็งมากอ๋อดูช่องอื่นครับเนาะดูช่องอื่นเถอะครับนะครับไม่ได้ถูกจริตกับคุณนะครับเพราะนั้นดูช่องอื่นนะครับตรงนี้เราเล่าเรื่องราวของดาวราหูเราเกริ่นนำเป็นเรื่องของการสอนนะครับว่าจะไม่พูดละอ่ะไม่เป็นไรดูช่องอื่นเถอะเนาะไม่แคร์นะ <laughs> เราทำให้กับลูกศิษย์เราดูนะครับผมแล้วก็เขาอยากดูว่าราหูเป็นอะไรเพื่อจะได้เป็นความรู้นะครับไม่เข้าตาดูช่องอื่นนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ว่าอะไรละ ต่างจิตต่างใจนานาจิตตังนะครับทำดีก็ว่ามีปัญญาทำเองสิครับ เนาะไปต่อดีกว่า <laughs> ไม่ว่าเขาเลยนะเนี่ยมึงด่าเละเลย <laughs> คนลัคนาราศีเมถุนนะครับอย่าลืมนะครับดูตรงนี้ก็ใช้วันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดใส่ลงไปด้วยคุณจะได้วางลัคนาถูกสำหรับคนลัคนาเมถุนนะครับเราจับไพ่ได้เป็น Nice Color นะครับ In my eye นะครับ I am beautiful นะครับถ้าคุณว่าคุณดู X-Men คุณจะเห็นตัว Nice Color นะครับผมก็คือตัวที่แบบว่าตัวดำๆแล้วก็แบบ ประวัติของเขาเนี่ยอยู่ใน โรงละครสัตว์ใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีถูกสักเป็นรูปนู่นรูปนี่แล้วเขาก็จะแบบสามารถที่จะวาร์ปตัวเองไปใน สถานที่ที่เขาเคยเห็นได้อะไรประมาณนี้นะครับผมบอก in my mind I am beautiful นะครับผมในความรู้สึกแล้วเนี่ยในใจเขาแล้วเนี่ยฉันคือสวยงามที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคุณเองไม่ต้องสนใจเหมือนเมื่อกี้นี่ไงโอ้โหเข้ากับเราเลยเมื่อกี้มีคนบอกว่า ฟังแล้วสเปะสปะไม่รู้พูดอะไร เนาะดูแล้วเซ็งอุ้ยเข้ากับเราเลยเรื่องของกูนะครับ <laughs> นะครับผม เขาบอก beautiful thing นะ you are ก็คือต้องให้กำลังใจกับตัวเรา พยายามจะต้อง reject message ที่แม่งแบบว่า toxic อะเนาะไอ้พวก เนี่ยแม่ง toxic อะเข้ามาดูเพจมาดูคลิปชาวบ้านเขาแล้วแม่งบ่นนู่นบ่นนี่ อะใครดูเสียง <laughs> เฮ้ยมันตรงพอดีเลยกำลังนั่งอัดของ พฤษภอยู่ อ่ะ ก็ message ก็ขึ้นมาดูแล้วมันเซ็งไปดูที่ราศีเมษได้ครับมีคนคอมเมนต์เข้ามาครับฟ้องครับฟ้องครับ <laughs> เนาะพวกเราเยอะนะครับถ้าดูแล้วไม่โอเคไปดูช่องอื่นครับเนาะไล่นะครับ เนาะอย่าดูให้มัน toxic กับชีวิตเลย เขียนเข้ามากูก็ toxic กับมึงเหมือนกันนะครับประมาณนั้น เพราะ <laughs> ฉะนั้นเขาบอกว่าอันเนี้ย nice color ก็คือการ reject message ที่มันแบบว่าทำให้เรารู้สึก toxic ทำให้เรารู้สึกแบบว่าไม่ค่อยดีออกไปนะครับผมเราจะรู้ว่าเฮ้ย ถ้าสมมติว่าเราไปทำมันต่อเราจะดีไหมหรือว่าเราจะคิดว่าเราจะมีความสุขกับไอ้ตรงสิ่งที่เราทำตรงนั้นต่อไปนะครับเพราะนั้นดาวราหูของคนลัคนา มาดูกันเลยครับดาวราหูของคนลัคนา เมถุน นะครับผมเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง นะลัคนาเมถุนอยู่นี่นะครับผมเมถุนเนี่ยเขามีตนุอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นราหูเขาจะย้ายมาเป็นกัมมะ เนาะ นั่นแหละสิ่งที่เขาบอกครับ Night Caller ถ้าคุณมีราหูแล้วคุณราหูเข้า กัมมะนั่นคือการกระทำแบบแปลกแตกต่างไม่เหมือนใครคุณอาจจะทำคลิปเฮ้ยนี่บอกว่าตัวเองหรือเปล่าเอาแนะนำเลย ก็เข้ากับเมื่อกี้ที่เขา message มานะครับเขา inbox มาประมาณนั้น In my mind I am beautiful เนาะถ้าเป็นผมผมก็บอกว่าก็ผมทำคลิปออกมาแบบนี้ผมก็มีความสุขกับการทำคลิปแบบนี้มีคนส่วนหนึ่งที่เขาดูอย่างนี้ได้เขาต้องการความรู้แบบนี้การพูดไม่ได้พูดสเปะสปะอะไรเลยลองไปฟังใหม่ๆดูว่าราหูเวลาผมโอ้ยนี่แบบอึดอัด <laughs> เดี๋ยวไอ้นี่แหละที่มึงพูดเนี่ยสเปะสปะเนาะก็คือการให้ความรู้ก่อนราหูอยู่ในเรือนไหนใช่ไหมครับราหูต้องวางลัคนาก่อนถูกไหมครับเสร็จแล้วราหูมีกี่เรือนราหูกี่เรือนแปลว่าอะไรเสร็จแล้วพอถึงเวลาราหูย้ายไปไหน ไปฟังใหม่ครับว่ามันสเปะสปะตรงไหนนะครับนั่นคือ ราหูที่อยู่ในเรือนกัมมะเพราะฉะนั้นคนลัคนาพฤษภถ้ามีคนว่าคุณแบบนี้ เนาะ reject message ที่มัน ไม่โอเคกับชีวิตของคุณออกไปเพราะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำอาจจะแปลกแตกต่างไม่เหมือนใครโอ้โหตรงเป๊ะ เฮ้ยเหตุการณ์มันเข้ามาพอดีเนาะถือว่าบางทีคนทำคลิปแล้วแม่งเดือดเหมือนกันเนาะมีพวกอันโนนเข้ามาแล้วก็กูก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครนะครับแล้วก็มาอย่างนี้ก็ดูช่องอื่นครับนะไม่สนใจเหมือนกันนะครับผมมีคนที่ผมเขาติดตามแล้วเขาอยากให้ผม บอกวิธีแบบนี้นะครับอ่ะเหมือนกันคนที่เกิดมาเป็นเมถุนเนาะแล้วมีราหูตอนนี้ราหูย้ายเข้ากัมมะละนั่นคือการทำงานที่แปลกแตกต่างไม่เหมือนใครการทำงานที่มีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะครับการทำงานแบบสาย dark กลางคืนการทำงานแบบที่มีไหวพริบปีที่แล้วคุณอาจจะมีราหูอยู่ในเรือนของลาภะได้ลาภมาจากเรื่องของการทำแบบนี้แหละแต่มันออกมาเป็นในเรื่องของลาภ การออกมาเป็นในเรื่องของลาภนั้นแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้คิดว่าคุณต้องทำอะไร เนาะในปีที่ผ่านมาเนี่ยราหูคุณตกอยู่ในเรือนลาภะทั้งปีปีครึ่งคุณไม่ได้ทำอะไรแต่มันได้มาเอง มันได้มาเองคนราศีเมถุนนะคนลัคนาเมถุนมันได้มาเองจากตัว8นี่แหละเนาะไม่ได้ทำอะไรมากมายแค่เดินทางแค่ใช้ไหวพริบมันก็ได้มาละแต่ปีนี้มันย้ายเข้ามาเป็นกัมมะมันอาจจะไม่ได้ลาภแต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องทำ นะครับมันตีความแบบนี้นะผมจะตีความแบบนี้นะลาภมันคือได้เข้ามา แต่กัมมะมันคือต้องทำคุณต้องทำคุณต้องเดินทางคุณต้องใช้ไหวพริบคุณต้อง dark นะครับคุณต้องรับมือกับปัญหาที่เข้ามาให้ได้นะครับนั่นคือราหูที่ตกอยู่ในเรื่องของกัมมะนะครับแล้วเรือนต่างๆของราหูนั้นอย่างที่บอกครับว่ามีเรือนดีๆทั้งหมดอยู่รอบตัวแต่มีเรือนวินะเรือนนิดกับเรือนปะอยู่ที่สิงห์กับ พฤษภนะครับเพราะฉะนั้นก็แยกให้ออกนะครับผมเราไปต่อกันเลยนะครับผมที่ตัวดาวราหูที่มาจากลัคนาสมมติว่าคนลัคนาเมถุน ปีนี้เข้าหมวดของกัมมะทั้งหมดนะครับเมถุนคุณมีราหูอยู่ในดวงเกิดคุณวางลัคนาออกมาแล้วได้ราหูที่อยู่ในดวงเกิดมันเป็นปกิณโชคมันเป็นโชคที่แบบว่าเหมือนลาภลอยเป็นโชคละอะไรนะ โชคแบบจากการเดินทางโชคกับแบบ นั่นแหละนะครับบุญสุราจะพูดว่าคำว่าบุญสุราติดอยู่นะครับอ่ะนะเสร็จแล้วเนี่ยราหูคุณเกิดมาเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนเป็นราหูอยู่แล้วคุณได้โชคได้อะไรอย่างนี้มาใช่ครับทีนี้เนี่ยราหูในลัคนาสิงห์เนี่ยเขาบอกว่าคุณเองอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์เป็นนักเดินทางเพราะฉะนั้นตัวเองอยู่ไม่นิ่งเพราะฉะนั้นตัวเองอยู่ไม่นิ่งคุณก็ต้องใช้ราหูในตัวเองนั่นแหละเข้าไปทำงานจัดการสิ่งต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือเหมาะกับคุณราหูเป็นตัวตนเข้าไปทำงานนะครับราหูเป็นกระดุมพระเกิดมามีความเป็นราหูในความคิดอยู่แล้วเนาะมีเรื่องของการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวทำอะไรก็ตามใช้กระดุมพระในเรื่องของสิ่งที่ติดตัวมาจะหาเงินก็ใช้ราหูราหูก็ไปกัมมะนะครับราหูเป็นสัตว์ช้าวุ่นวายกับคนรอบข้างทีนี้ราหูเป็นประนั่นหมายความว่าตัวเองอาจจะคิดไม่ซื่อกับคนรอบข้างตัวเองอาจจะเป็นคนแข็งก้าวเนาะการเป็นคนแข็งก้าวการคิดไม่ซื่อ เข้ากัมมะก็ต้องระวังคดีความ ได้ไหมได้เพราะ5จะย้ายมาตรงนี้ในปีหน้านะครับก็จะกลายเป็นคดีความเพราะ5ตกวินาศนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นนิสัยของคุณ นะครับผมไม่สนใจว่าคุณจะเป็นคนนิสัยแบบไหนแต่ถ้าราหูปะ ในตัวเนี้ยมันบอกว่ามันเป็นสัจจะมันคือตัวคุณเนี่ยไม่โอเคกับเพื่อนไม่แบบ sincerely กับเพื่อนเนาะให้ sincerely แบบ ว่าไม่ sincere กับเพื่อนอะประมาณเนี้ยเนาะเพราะนั้นคุณเองต้องระวังนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเพื่อนล่ะราหูปะเป็นเพื่อนคุณล่ะ ราหูปะแม่งเป็นเพื่อนที่แบบแม่งไม่ค่อยแบบอะไรกับเราเลยไม่ค่อยแบบว่าแม่งเอาเปรียบอะ พอราหูปะเป็นตัวเพื่อน มาเข้ามากัมมะคุณก็ต้องระวังคนนี้โอเคป่ะเพราะฉะนั้นมันจะทำนายได้2อันคือราหูปะเป็นตัวคุณ คุณต้องระวังคดีความที่จะเกิดจากการกระทำของคุณถ้าราหูปะเป็นเพื่อนเป็นคนรอบข้างที่เอาเปรียบคุณก็ต้องระวังว่าเขาจะเอาเปรียบอะไรกับคุณพวกมิจฉาชีพประมาณนี้ราหูพันธุคุณเองเป็นคนที่เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ตลอดเวลาจริงๆมันเล็งเข้าหากันอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นตัวคุณเองไม่อยู่นิ่งเพราะนั้นคุณก็เป็นกัมมะคุณก็ใช้ความไม่อยู่นิ่งความเป็นลิงความเป็นหนูถีบจักร เป็นกัมมะไป เนาะคุณอาจจะไม่อยู่บ้านเลยตลอดชีวิต <laughs> วิ่งไปวิ่งมาตลอดเพราะนั้นก็ใช้ความเป็นตัวคุณไปนะครับราหูเป็นปุตตะคุณเองอาจจะแบบว่ามีลูกน้องบริวาร แล้วลูกน้องบริวารสามารถแบบว่าเข้ามาคุยนู่นนี่นั่นกับคุณคุณต้องให้คำปรึกษาเขาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับหรือคุณเองอาจจะวุ่นวายกับบริวารมากมายหรือคุณเองอาจจะไม่วุ่นวายอะไรเลยในตอนแรกแล้วค่อยมาวุ่นวายเพราะฉะนั้นทำตัวให้มันราหูเข้าไว้ เนาะลูกน้องชอบมาคุยกับเราโอเคว่าไงเพราะนั้นเราก็ต้อง มีงานเยอะแล้วนะอย่าเพิ่งเอาปัญหาอื่นเข้ามานะ ใช่ป่ะวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองไม่ค่อยวุ่นวายไม่ค่อยอะไรเลยแบบว่าค่อยมาคิดได้คุณต้องเริ่มคิดวางแผนโปรเจกต์ วางแผนชีวิตคุณตั้งแต่วันนี้ว่าถ้าราหูย้ายเข้ามาถ้ามีความวุ่นวายเรื่องนี้เรื่องนั้นคุณจะทำยังไง นะเพราะฉะนั้นนี่มันคือวิธีคิดนะครับ ราหูปุตตะเนาะวุ่นวายกับคนบริวารหรือไม่ค่อยวุ่นวายในครั้งแรกแต่ยังต้องเข้ามาเป็นกรรมะไงต้องรับมือมันราหูเป็นอริและมหาอุดด้วยแปลว่าความที่เราคิดอะไรไปก่อนที่มันจะเกิดขึ้นตามความหมายของราหูมหาอุดหรือการที่เราใจดีชอบช่วยเหลือคนมันเป็นอริในชีวิตคุณเนาะชอบช่วยเหลือคนชอบคิดมากคิดก่อนมันทำให้เรารู้สึกเกิดอุปสรรคแล้วตอนนี้เข้ามาเป็นกรรมะนะครับเพราะนั้น คุณก็ต้องตัดการคิดมากคิดเยอะออกไปก่อน ตัดความใจดีออกไปด้วย เข้าใจป่ะวิธีแก้ ราหูมหาอุดใจดีใช่ป่ะชอบเปย์ต้องทิ้งตรงนี้ออกไปเพราะมันต้องอาศัยเป็นกรรมะ ความที่คุณคิดมากคิดเยอะก่อนเรื่องจะเกิดต้องพยายามแบบ ลืมมันจะเกิดอะไรก็เกิดแล้วก็มาใช้ราหูกรรมะนะครับราหูเป็นปัตตนิดีกับตัวคุณเองวุ่นวายกับคนรอบข้างที่เป็นสามีภรรยาหรือว่ามีธุรกิจการเดินทางเข้ามาเป็นกรรมะถือว่าสามีภรรยาเข้ามาช่วยเหลือหุ้นส่วนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของกรรมะการงานโอเคนะครับก็ถือว่าราหูไปช่วยราหูเนาะราหูเป็นมรณะ เป็นมหาจักรด้วยแปลว่าความวุ่นวายยิ่งใหญ่ไม่เกิดขึ้นแรกๆอาจจะวุ่นวายราหูเป็นมหาจักรแรกๆคุณบอกโคตรวุ่นวายเลยชอบเรื่องชาวบ้านแต่อยู่ดีคุณก็เลิกไม่อยากสนใจหรือ ราหูมหาจักรคือโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะเพศและสืบพันธุ์รังไข่มดลูกต่อมลูกหมากแล้วเป็นมหาจักรแม่งคือปัญหาที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เป็นปัญหาชีวิตปัญหาสุขภาพเข้ามากรรมะ ก็ต้องระวังละเนาะก็ต้องระวังพวกนี้นะครับต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บพวกนี้นะมันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าเพราะมันเป็นโรคประจำตัวของคุณนะครับราหูมรณะมหาจักรในดวงเกิดของคนลัคนาพฤษภมันเป็น โรคภัยของคุณมันเข้ากรรมะต้องแก้ไข ต้องดูแลนะครับราหูเป็นสุภะความสุขความเจริญความคิดเป็นเกษตรบดีเป็นปกิณโชคโอ้แม่งดี เนาะความคิดแปลกแตกต่างการเดินทางการที่ได้บุญสุราการที่คุณเองเป็นคนที่แบบว่า เรียกว่าอะไรนะราหูตรงนี้ ราหูมหาอุดใช่ไหมไม่ใช่ราหูปกิณโชคในเรือนของราศี กุมนะครับเขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเร่งรีบไม่ค่อยทำอะไรบางทีคิดจะทำนู่นทำนี่ยังไม่คิดอ่ะยังไม่วางแผนเนาะเป็นพวกแปลกไงถึงเวลาแล้วจวนแล้วถึงจะมาทำเพราะฉะนั้นมันก็ตีความว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะ ถ้าราหูเป็นแบบนั้นแล้วต้องการเป็นราหูอะเพราะฉะนั้นความเป็นปกิณโชคของคุณเนี่ยคุณต้องวางแผนความเป็นราหูของคุณยิ่งราหูเกษตรแม่งยิ่งวุ่นคิดนู่นคิดนี่คิดมากมายเสร็จแล้วก็มาวุ่นวายในเรื่องกรรมะเพราะฉะนั้นมันบางทีมันต้องเคลียร์ step นั้นให้ได้เคลียร์ step สุภาให้ได้ก่อนและให้มันทำงานนะครับราหูเกิดมาเป็นกรรมะอยู่แล้วเข้ากรรมะก็กรรมะต่อไปเนาะราหูคือความวุ่นวายราหูคือความใจไหวพริบอยู่ในกรรมะในดวงเกิดเข้ากรรมะก็เหมือนเดิมราหูเป็นลาภะลาภผลเกิดมามีราหูอยู่ในเรือนลาภะใช่ไหมครับย้ายเข้ามากรรมะเพราะลาภผลย้ายเข้ามาในการงานก็ถือว่าโอเคเนาะปกติได้อยู่แล้วตอนนี้ต้องทำเพื่อให้มันได้มากขึ้นนะครับราหูอยู่ในเรือนวินาศเนาะก็คือแล้ววินาศเป็นนิจด้วยนิจคืออย่างที่บอกครับผมก็คือคดีความเกี่ยวบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวเชื่อคนง่ายหูเบาเข้ามาเป็นกรรมะมันมาหมด โอเคป่ะทำนายอย่างนี้เนาะแล้วมันสเปะสปะตรงไหนโอ้มึงกลับมาเรื่องเดิมอีกแล้วสเปะสปะ <laughs> เนาะไม่ได้สเปะสปะเลยเนาะราหูเป็นวินาศนะเมื่อราหูคุณเป็นวินาศนะครับผมเป็นวินาศในดวงเกิดแล้วเป็นนิจด้วยคดีความเกี่ยวบ้านและที่ดินคนแก่ตัวเห็นแก่ตัวเชื่อง่ายหูเบาคือดวงเกิดของคุณ มันเข้ามาอยู่ในเรื่องกรรมะเพราะฉะนั้นพวกนี้อาจจะมีส่วนเข้ามาในงานของคุณ เราก็ต้องคัดกรอง ต้องตั้งหน่วยคัดกรองขึ้นมานะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าปีนี้คนลัคนาเมถุนราหูที่ย้ายเข้ากรรมะคุณต้องตั้งรับในเรื่องของการกระทำที่แปลกแหวกแหกแปลกใหม่ไม่เหมือนใครการทำงานแต่ต่อต่างประเทศการทำงานที่ ใช้ไหวพริบการทำงานเกี่ยวกับการเคลื่อนที่การทำงานสาย dark อ่ะได้หมดนะครับงานกลางคืนพวกนี้นะลองเปลี่ยนแล้วลองปรับดูนะครับก็ขอให้ delete unmessage เนาะทิ้งไปสวัสดีครับ